อดใจรอนะ ราคาทองคำในปีหน้าเนี่ยคนที่จะหวัง สามพัน ดอลลาร์เนี่ยนะครับอาจจะต้องอึดสักนิดหนึ่งแต่ราคาเฉลี่ยเปิดมาแล้วปีหน้าเฉลี่ยทองคำทั้งปี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐจากมุมมองของ Bank of America นะครับ นายไมเคิลวิทเมอร์ฮะเป็นหัวหน้าสายงานวิจัยของธนาคาร Bank of America ซึ่งธนาคารนี้มีขนาดใหญ่อันดับสองของอเมริกานะครับใหญ่อันดับหนึ่งก็คือ เจ พี Morgan Chase and Co เมื่อคืนออกเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองทองคำในปีหน้าเพราะฉะนั้นต้องจัดให้คุยกับบัญชานะครับแฟนๆของ BTimes ของเรานะครับคือหัวหน้าสายงานวิจัยคนนี้ไมเคิลวิทเมอร์เนี่ยนะครับเขาพูดถึงเรื่องของแนวโน้มราคาทองคำก็ยังพูดนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโอกาสที่จะได้เห็นทองคำเนี่ยนะครับยังอยู่ในเส้นทางก็ใช้คำนี้นะฮะ on the track ยังอยู่ในเส้นทางที่จะทำให้ราคาทองคำนั้นไปต่อจนถึงระดับ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเขาก็เปิดนะครับราคาเฉลี่ยอ่านี่เป็นค่ายแรกที่มองแบบเฉลี่ยทั้งหมด สิบสอง เดือนเลยนะครับสำหรับปีหน้าจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐโอ้โหท่านผู้ชมถ้าราถ้าราคาเฉลี่ยตามค่ายของ Bank of America มองปีหน้า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับแสดงว่าอะไรฮะ คือถ้าจะต่ำกว่า สองพันเจ็ดร้อย ในปีหน้ามันอาจจะเห็นบางช่วงบางตอนนี่มีนะฮะแต่ว่าถ้าเฉลี่ย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แสดงว่าสูงขึ้นไปก็ต้องมีเกิน สองพันแปดร้อย แสดงว่าถ้าปีนี้ไม่เกิด New High ใหม่เกิน สองพันแปดร้อยแปดสิบ เซน มันก็จะเกิด สองพัน เกิน สองพันแปดร้อย ในปีหน้าอย่างแน่นอนถ้าดูจากเส้นราคาเฉลี่ยของทองคำแบบนี้ถูกไหมครับแต่ในขณะเดียวกันก็บอกว่าเอ๊ะทำไมราคาทองคำเฉลี่ยปีหน้าปีหน้า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ และเทียบกับราคาที่จะเห็น New High สามพัน เพราะฉะนั้นมันจะต่างกันเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ถูกไหมฮะแสดงว่าการลงทุนทองคำในปีหน้าเนี่ยอาจจะต้องใช้ความอึดอดทนและตั้งใจรอนะครับซึ่งนายวิทเมอร์เนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้จริงๆนะครับว่าภาวะของราคาทองคำโลกในปีหน้านี่นะครับบางช่วงบางตอนจะอยู่ในการปรับฐานสลับบางเวลานะครับซึ่งตรงนี้มันจะกินระยะเวลาไปจนถึงกลางปีหน้า สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็เปิดกลยุทธ์การลงทุนให้เลยนะครับธนาคาร บี โอ เอ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่าคือพอเริ่มต้นปีหน้าเนี่ยนะฮะไอ้เจ้าสัญญาณบางอย่างที่มันจะไม่เอื้อให้ราคาทองคำลื่นไหลเพิ่มสูงขึ้นเหมือนอย่างในปีนี้มันจะมีหลายอย่างนับตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงประมาณช่วงกลางปีถ้าเราแกะตรงนี้เราก็จะเห็นครับว่าก็ต้นปีเนี่ยยี่สิบ มกราคมเป็นวันสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจับสัญญาเลยนะครับพอหลัง ยี่สิบ มกราคมไปนะฮะจนกระทั่งถึงกลางปีเนี่ยสีสันทางการเมืองระหว่างประเทศสีสันทางด้านเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีแทบทุกวันแล้วมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ทุกคนบอกแล้วครับว่าให้จับตาไปที่เงินดอลลาร์สหรัฐจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งก็เหมือนกับตรงนี้นายวิทเมอร์ก็บอกอย่างนี้ครับว่าพอเริ่มต้นมีราคาทองคำอาจจะเอื่อยและเฉื่อย และบางครั้งบางคราก็จะมีการปรับสลับปรับฐานเช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนักลงทุนทางฝั่งตะวันตกก็ดูเหมือนว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะเทน้ำหนักไปในการลงทุนที่เงินดอลลาร์สหรัฐกับ bond yield หรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นหลักนะครับทำไมเขาเชื่ออย่างนั้นเพราะเขาเชื่อว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยในการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าเนี่ย มันจะไปเติมให้เงินเฟ้อเนี่ยกลับขึ้นสูงขึ้นบางค่ายมองเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าแล้วเมื่อเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนั่นหมายความว่าตัวที่จะสยบเงินเฟ้อก็มีแค่ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจึงทำให้เวลาการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐแม้จะไม่ชัดปีหน้าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นแต่ความถี่ในการลดมันจะชะลอและมันจะหายและนั่นก็หมายความว่าการเก็งค่าดอลลาร์สหรัฐจะเพิ่มสูงขึ้นและเมื่อดอลลาร์เพิ่มสูงขึ้นจะคนละทิศทางกับทองคำเพราะจะลงทันทีนะครับนี่ก็เป็นมุมมองของนายไมเคิลวิทเมอร์นะครับของ Bank of America นะครับทีนี้ก็บอกว่าปัจจัยพวกนี้มันจะเป็นปัจจัยช่วงท้าทายทั้งระยะสั้นถึงกลางเขาตีซะว่าต้นปีจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเขาแต่เขาก็ยังมองครับว่าคือถ้าจะมอง สามพัน เนี่ยต้องมองให้ไกลจนถึงสิ้นปีหน้าไอ้ขั้นจะมอง สามพัน มาจนกระทั่งถึงต้นปีกันเลยเช่นจบไตรมาสหนึ่งหรือว่าไตรมาสสองกลางปีเนี่ยมุมมองของ Bank of America เชื่อว่ามันยังจะไม่เกิดขึ้นง่ายนักเพราะด้วยปัจจัยที่บอกเมื่อสักครู่นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เขามองต่อไปว่าและถ้างั้นปัจจัยบวกอะไรที่จะหนุนให้ทองคำเนี่ยมันไปได้ สามพัน เขาไล่กันตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับ อันแรกความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกซึ่งปีหน้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสูงแน่ในแง่เศรษฐกิจโลกนะฮะแต่ถ้าเศรษฐกิจอเมริกาชัดฮะคือว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ต้องการให้เศรษฐกิจของอเมริกานั้นชะลอตัวแบบนิ่มนวลอีกต่อไปคือต้องการกระตุกและฟื้นนะครับเพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนจะสูงขึ้นกับเศรษฐกิจโลกซึ่งนั่นก็คือเบอร์สองของโลกก็คือจีนนะครับปัจจัยตัวที่สองก็คือว่าความวุ่นวายในปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ของโลกนะฮะแน่นอนครับเชื่อว่ายูเครนรัสเซียยังไม่จบง่ายๆแม้ว่าทรัมป์จะขึ้นมาก็ตามนะครับและคู่ชกอื่นๆเป็นยังไงอันนี้ต้องรอดูต่อไปนะครับแม้ว่าส่วนตัวทรัมป์จะไม่นิยมชมชอบกับการที่บอกว่าจะต้องส่งทหารอเมริกันไปรบกันอีกแล้วเนี่ยนะครับต่อมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง ก่อหนี้หรือทำให้การขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลอเมริกาภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์หลัง ยี่สิบ มกราคมนั้นจะมีการขาดดุลงบประมาณเพิ่มสูงขึ้นเสร็จแล้วก็ต้องมีการอะไรครับก่อหนี้ด้วยการออกกู้ต่างๆทั้งเรื่องของพิมพ์เงินดอลลาร์หรือแม้แต่การระดมทุนต่างๆก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เกิดความผันผวนและสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับที่สำคัญก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับเรื่องของการเข้าซื้อ ทองคำในทุนสำรองระหว่างประเทศของธนาคารกลางจะยังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่พอหนุนทองคำในปีหน้าได้โดยเฉพาะบรรดาธนาคารกลางที่อยู่ในกลุ่มประเทศเกิดใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเบ็ดเสร็จของรายงาน Bank of America จัดให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามคุยกับบัญชาทันทีไม่รอนะฮะ